1 2 3 4แค่นั้นแหละ เฮีย เฮียปล่อยกู
โอ้ยมันไม่มี quest เฮ้ยคันนี้
เอาวิ่งไปแล้วกันู
เฮ้ยรถก
มึงจะเกี่ยวกูทำไม ปล่อยกูดิ
รถเยอะเลย
ไอ้รถกู
ไปละ
ไอ้คิว
เดี๋ยว ไปไปไป เราไปโบกันเดี๋ยวให้เราค่อยถือ
ไปเลย
เฮียเฮียละ
เอาไปดี
โอ้ เฮียไอ้เหี้ยโบ
ไอ้รถกู ไอ้ยังไปทำอะไรส่งอาหารเร็ว
นะ เฮ้ยไหนวะเป็นงี้ปะ
โอ้ยยืดตัวกูยืดเหี้ยเต็งเจอไม่ทัน
เออ
ขับให้มัน
ไอ้เหี้ยมึงลง เสียมึงแบบว่าไอ้เหี้ยมึงโคตรเกะกะล้อตัวเลย
ดีๆ ขับให้มันดีๆหน่อยดี
ล้อตัวมึงขวางล้อกูอยู่ไอ้เหี้ย เอาขากูติดเอาขากูติด เดี๋ยวออกมา
ตัวกูติดตัวกูติด
วนเข้าไป เหี้ยโบ เหี้ยโบกดให้มันมีรูปนั้นขึ้นไปแล้วมันก็เอา หามุมหมัดมึงไปใส่เขาเข้าบ้านจะช่องเขา
สวัสดี
เอ้ย ได้อยู่คิว400 เมตรคิว400 เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมึงไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงจะทำยังไงอะไอ้เหี้ยมึงแม่งโคตรถ่วงกับหนักอะ รถแม่งโคตรเหวี่ยงเลย ไปนั่งดีๆ
เอากูถือสองอันกูถือสองมือสองมือ
เออแล้วมึงก็ไปถือไอ้โบ๊ทด้วย มันเปิดท้ายไม่ได้เหรอ
เออเอาไป
เออแล้วก็เออ
ปล่อย
คือรถกูจับ กูจับของไว้จับของไว้พูด
เออมึงจับของแล้วมึงก็คลิกอีกทีนึง
จับของไอ้เหี้ยกูต้องจับของเลย
ไม่มึงจับของที่มึงจับของ
ไปจับของด้านหลัง
โอเคโอเคได้ได้
จับของไอ้เหี้ย
แป๊บนึง กูกำลังจะ
ของมันจะรู้
กูกำลังจะ
เหี้ยจับรถด้วยเออนั่นแหละ
เออนั่นแหละไปเลยเออ โอ้
โว้
ย ไอ้คิว
ไอ้เหี้ยมึงจะจับกูนะพี่ ไอ้เหี้ยมา
200 เมตร200 เมตรไอ้ยี่แล้วกูแบบโอ้ย
มึงจะจับกูนะพี่อะไร
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เบรก
เฮ้ยเลี้ยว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 
แต่มันจะกลายเฮ้ย
เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยส่งต่อ
อะไรวะ
เออนี่ไงมาส่ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้ไงไปวางไปวาง
พัสดุมาส่งแล้วฮะ
เอาเอาเอาจับ
เฮ้ยอย่าวางอย่า
วางแรงวางแรง
โอเคป่ะ มาดีๆมึงทำอะไรโอเค
ไอ้
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยกูโดนขังกูโดน ช่วยกูด้วย
<laughs>
เอาเฮ้ย
ไปแล้วคิวเจอ
ไอ้เหี้ย you made it you made it เหี้ยอะไร แม่งกูรีมากูรีไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่ character ไง
กูรี looking for another delivery than you ครับ
เฮ้ยอยู่ไปกับเดลิเวอรี่แล้ว
nearby
เอ้ยเนี่ยนี่คืออะไรวะ
เอ้ยกูออกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ทำไมกล่อง
คืออะไรไปดิไปดิไปดิ
<laughs> โชเฟอร์ขับดีๆนะโชเฟอร์เฮียเพิ่งอันที่สองเอง
มุดเลยมุดเลยมุดเลย
ไม่อะไรคิวไม่ใช่กู
กูไปไหนเหี้ยได้ แม่งขวางทาง
เกม เกมส่งของ roleplay เป็นพนักงานแฟลต
ไอคิวจะจี้มาทำไมคิว
มันช้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยออกดิตีซ้ายตีซ้ายแซง
แซงเลยแซงเลย
ไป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 
แซงน้องแซงแซง เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยทีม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 
โอ้ยเชี่ย ใครอ่ะ
ใส่เลย
เอาอุ้มมา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าล่วงอย่าหายด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกเลยจับกูก่อนเลยแล้วกันนี่
เดี๋ยวรีโอใส่นี่2 นาทีแล้
อู้ยก
เออ
วจะ3 นาทีแล้วคิว
เอ้ย
นี่ไง โอ้ย
แม่งสุดยอดว่ะ
2 นาทีครึ่งว่ะ
เกมแม่งสุดยอดจริง
เอาละ
กูพร้อมแล้วเหี้ย
ไม่มีปัญหา
ๆนี่ตรงนี้มีแล้วที่เราพัสดุปะ
เออไป
ใช่แม้ว่าที่ใหม่ก็น่าจะอยู่กับใกล้ๆที่
เอ อมา เฮ้ยไม่กดเลยมันใช้คันใหม่มันใช้คันใหม่ เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูเกาะหลังเองกูเกาะหลังเองกูเกาะหลังกูเกาะหลังคันนี้
ไอ้จับหัวกู ไอ้จับหัวกูไอ้เชี่ย
เฮ้ยไหนดูดิ
ทำไงอะ
ไหนดูดิ เฮ้ย
ช่วยกัน
ไม่อย่าเพิ่งมึงเอาไปวางไว้ด้านหน้าดิ
ช่วยกูด้วยกูดัก
เฮ้ย
มึงจะขึ้นทะเบียนอะไรโอ้ย
ลง กูลงแล้วกูลงแล้วกูลง
อ๋อ
ตั้ง
มึงขึ้นมามึงขึ้นมายืนเลยเว้ยเออนั่นแหละ
ปึ๊บโอเค
เออไปขึ้นขั
เอาเลย จับเลยดิ
บ
ไม่เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลย
เหี้ย
ตะเปลี่ยนตากันทีว่า
มึงมั่นใจให้กูขี่เลยไอ้เหี้ยมึงเห็นมีกูขี่ในรถมาไม่ใช่จะขี่แล้ว
ไอ้เหี้ย
กูไป
ไอ้มากูพร้อม
ไป
กูกลับละ
กูพอกูพอ
เอาไปเกาะตูด
อยู่แล้วต้องส่งแล้ว
เอาเหี้ย
ร้อนร้อนร้อน
ไอ้เหี้ยมันต้องยกขึ้นไอ้นี่อ๋อมันนี่ใกล้ๆไปยกไปด้วยกัน
แม่ง
เอาลงเอาลงเอาลงเอานั่นลงก่อน
ยกไปช่วยกัน
ไหน
ยกไปช่วยกัน
โอ้ย
มึงจะไปไหนขึ้นบันไดอยู่นี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอ้ย
กูจะมุดทำเหี้ยอะไร
ไม่เกิด โอ้ เอา
เออ
ไอ้ก็
เอากูไปเอากูวิ่ง
แหละ ไอ้เหี้ยยก
กูวิ่งกูวิ่ง ไอ้เหี้ยกูไปใช้รถดีกว่าไอ้เหี้ย
อย่า
ไอ้ปล่อยกูไอ้บอยปล่อย
รู้กู จะใส่เอง
เอ้ย
ไอ้
ไอ้ไหม
เฮ้ย
เอ้ย
ปล่อยเลยไอ้บู
มันจะดีบกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมันดีบหัวก
เดี๋ยวู
เดีย ด้วยอะไรอ่ะทำไมกล่องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ว้า กูจับแล้วกูจับแล้ว
อะไรวะ
กูจับแล้วกูจับแล้ว
โว้
โอ้
โชเฟอร์
เหี้ยแม่ง
โชเฟอร์โชเฟอร์
เพิ่ง เฮ้ยมึงจะโดดทำไมมึงอย่าโดด
คุณรอย
โย้ย
ไอ้คิว
เหี้ยเหี้ย เด้อ
เอา
ไอ้
เฮ้ยเหี้ยอย่าชนทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยโมนจะทำทำไม
เอานี่แหละ
มันต้องไปส่งข้างล่าง เออเฮ้ยถอยออกมา ส่งข้างล่างนี่คือไปทางไหนวะไปทางฝั่งตรงข้ามหรอ
ไม่ทางนี้แหละ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
รถมันไหลมันเนินไอ้คิว เอ
เออ
อ
แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย โอ้โห
ไปด้วย
จับจับจับเว้ย
เฮ้ยเหี้ย
มันเป็นระเบิดสมัย
ไอ้เหี้ยกูกำลังหมุนอยู่กลางท้องฟ้า
ไอ้เอาไป
ไอ้เหี้ยมันระเบิดด้วยเหรอวะ
ไปนี่ก่อนนะ
ไอ้เหี้ยพอพอพอเดี๋ยว